ดูบ่อกุ้งกันหน่อย
มามา มาเยี่ยม
นี่สวยสวย เนี่ยบ่อกุ้งทั้งนั้นเลยนะป้าเนาะใช่ไหมตรงเนี้ยเนี่ย
เดี๋ยวปาลิ
อ้าว
เออ มามาเยี่ยมปาลิเจ้าของบ่อ
อ่า
เอ
กุ้ง
อ
มีกี่บ่อเนาะ
อ่า
สิบกว่าบ่อใช่ไหม
สิบแปดโบ
โอ้แปดบ่อ
แปดบ่อทั้งหมด
<laughs> เพิ่มให้สองบ่อในอนาคต
ในอนาคต
<laughs> เอาอย่างนี้หน่อย
ตรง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 นี้ตรงนี้ทั้งนั้นเลยใช่ไหมป้าหนุ่นทางด้านนี้
ตรงนู้นอีกบ่อหนึ่งเออ
เออเออแล้วก็
ทั้งนั้นเนี่ย เนี่ยตลอดตลอดแนวไปทางนี้เลยนะ
เออ
ไปเลยเลือกไป
ตลอดแนวเลย
แนวไปนู
เออ้
นแน่
มาแล้วนี่ทางนี้ด้วย
ไป
มาเยี่ยม
ให้
ออกซิเจน
ไม่นกลงเหรอป้า เออเขาไม่ให้นกลง
เออถ้านก
ไม่งั้นนกมันพาเชื้อโรคมา
ลงตรงนี้
บ่อใหญ่ไหมป้าใหญ่ไหม
ใหญ่มาก เห็นไหม
เดือนหนึ่งก็ก็ค่าค่าไฟเยอะนะ
อ๋อ
อ๋อก็มีออกออกซิเจนตรงนี้นะป้าหนุ่นนะ
ใช่
เออ
ตอนตอนตรงนี้เป็นของเรานะแล้วก็ของไอ้หนูก็ขายให้
เออนั่นคือออกซิเจน นั่นคือออกซิเจน เออเพิ่งจับไปเมื่อไหร่เนี่ยป้า
เนี่ยเขาก็
เพิ่งจับกุ้งไปเมื่อไหร่เนี่ย
ที่จับไปเมื่อสักเดือนที่แล้ว
อ๋อ
ไป
มีมีรายได้จากนิวยอร์กไม่พอใช่ไหม
เออก็อยู่เฉยๆทำไมล่ะ
อืม
อ๋อ
มี
นี่ไงเครื่องปั่นเขาเนี่ยนะเป็นมอเตอร์
เออยังทำได้ก็ทำไป
เนี่ยมอเตอร์
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็ใช้เงินทำงานให้เราแล้ว
โอ้
<laughs> มาอยู่แผ่นดินเรานี่
เออแผ่นดินเราเราก็
เออ
มีอาชีพของเราเนาะ
เออที่ดินของเราก็ทำไป
เขาเขาเรียกว่าใช้เงินทำงานนะครับเนาะใช้เงินทำงานนะ ใช้เงินทำงานให้เราเนาะ
ใช่เดี๋ยวต่อไปนี่ต้องใช้เงินทำงานให้เราแล้ว น้องจะทำอะไรต้องจ้างเขาเลยแต่เงิน บางวันนะ ขี้เกียจด้วย
มาเยี่ยม
ออกซิเจน
ไม่นกลงเหรอป้า เออเขาไม่ให้นกลง
เออถ้านก
ไม่งั้นนกมันพาเชื้อโรคมา